สวัสดีครับบ่าวแซมน้องปิว Channel ครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวแซมได้ขนมจีนน้ำยาน้ำกะทิพี่น้องนะครับใส่ตีนไก่พร้อมพี่น้อง มีลูกชิ้นแล้วมีบักทั่วพร้อมพี่น้องมากินกับครับพี่น้องมาครับพี่น้องเต็มถาดครับมากินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆครับ น้ำยากะทิพี่น้องอีกอย่างหนึ่งครับเมนูพี่นี่อีกกล่องหนึงพี่น้องข้าวมันไก่พี่น้องอันนี้ผมราดน้ำจิ้มไปแล้วพี่น้องราดเรียบร้อยแล้วครับ ความกินนะพี่น้องอันนี้เอาไปก่อนครับเข้ามากินน้ำยาน้ำกะทิก่อนพี่น้องขนมจีนน้ำยาน้ำกะทิมาพี่น้องแซ่บกันครับ ก่อนอื่นพี่น้องใส่บักสองเศร้าจักโบกกันพี่น้องพี่พี่น้องบักสองเศร้าครับพี่น้องแจกข้าวอีกน้อยเย้เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตปิดฝาก่อนครับมาเดี๋ยวแจกกับบาวแซมครับพี่น้องพี่พี่น้องบักสองเศร้าครับมาอ้าอู้จวดพี่น้องสมัครอะไรได้พี่น้องยังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากช่องบ่าวแซมน้องปิว Channel ไว้ด้วยครับมาพี่น้องมาจวดเลยพี่น้องมันบ่บ่ <coughs> บ่บ่หลายใจห้าพี่น้องพี่น้ำกะทิพี่น้องน้ำยาน้ำยาน้ำยาไทยพี่น้องใส่กะทิอืมอืมพี่พี่น้องหมดทั่วครับเตรียมถาดพระเขาครับพี่น้องเอ้ยแซ่บพี่น้องพี่อืมอืมน้ำยาน้ำกะทิแซ่บๆพี่น้องโอ้พี่น้องผมบ่ได้คนนะครับพี่น้องน้ำมันบ่ค่อยเข้าปานใดครับพี่น้องคนแล้วพี่น้องใส่เลยครับบัดอืมทั้งขนมจีนทั้งข้าวพี่น้องข้าวมันไก่อีกกล่องหนึ่งครับมาแซ่บๆเหมือนกันครับอือหือหมูตัวพี่น้อง อืม ลูกชิ้นพร้อมพี่น้อง อื้อหือ แซ่บพี่น้องเอ้ย ฝากถึงเพื่อนๆนะพี่น้องที่กำลังสิเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ครับหรือว่าเปิดช่องใหม่ครับพี่น้อง ฝากมากดไลค์มากดติดตามบ่าวแซมนะพี่น้องแล้วก็ คอมเมนต์มาว่า ติดตามช่องบ่าวแซมแล้วแล้วก็บ่าวแซมพี่น้อง สิไปกดติดตามพี่น้องขึ้นครับ มาพี่น้อง อื้อหือ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องเปิดช่องใหม่ครับ ผู้ติดตามห้องม่วนหลายพี่น้องวันนี้ห้องต้องช่วยกันครับพี่น้อง อืม พี่น้อง คำเป็นไงนะครับพี่น้อง อืม กระดาษนะ กระดาษพี่น้องปากเลอะแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้องว่าผมกินเบิดบ่พี่น้องเท่ากัน ขนมจีนเตรียมถาดแล้วก็ข้าวอีกกล่องนึงพี่น้อง พี่เตรียมทอดพี่น้องมาครับ อืม อืม ตีไก่พี่น้อง อืม พี่น้องเพื่อ อืม เขากันดีฮะขนาด อืม พี่น้อง คำยังไงครับ อืม กินอย่างเดียวพี่น้อง แซ่บอดบ่ได้พี่น้อง ผักบ่ได้แซ่บ อืม บักเพื่อพี่น้องหลายครับขนาด อืม เต็มตอนนึงก็พี่น้อง อืม ตีนไก่พร้อมพี่น้อง อืม พี่น้อง ตีนี่ แบบใหญ่พี่น้องตีนนี่ อืม พี่น้อง แซ่บมากครับพี่น้อง พี่ คำนี้พี่น้องโอ้โห อืม โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ มาพี่น้อง ผัด โอ้ยบ่แม่นพี่น้อง ข้าวมันไก่พี่น้อง อีก กล่องหนึ่ง มา อืม อืม แซ่บพี่น้อง พี่เต็มตอนแล้วก็พี่น้องเอาเฮียพี่น้อง อืม พี่เตรียมตัวนะครับพี่น้องมา ขนมจีนเบิดเกียงหนึ่งเลยพี่น้อง เบิดถาดพวกเขาหนึ่งนะครับ ยังกินข้าวได้อีกเลยพี่น้อง อืม มาครับแซ่บกันครับพี่น้อง อืมแซ่บ พี่ไก่ยังไงพี่น้องตอนนี้ไงครับ อืม อืม แซ่บ อ้าวพี่น้อง แซ่บพี่น้อง โอ้เบิดเลยพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากช่องบ่าวแซมน้องปิว Channel ในได้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ